ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงคะวันนี้มาร่วมงานกับสยามเซ็นเตอร์แล้วก็ทอยซีค่ะ
โอ้ดีใจมากเลยครับที่ได้ร่วมงานกับสยามเซ็นเตอร์แล้วก็ทาง Zero Plus ด้วยครับ ก็
ทอยซีโร่
เป็น ทอย Zero Plus ใช่ใช่ครับ ก็ดีใจมากเลยฮะก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่าน้องแบบเป็นคนที่แบบชอบเล่นตุ๊กตาอยู่แล้วสะสมตุ๊กตาอยู่แล้ว ใช่
ไม่ได้ชอบแค่ตุ๊กตานะครับ
ชอบอะไรอ่ะ
ชอบ art toy
อ่าชอบ art toy ใช่ครับ
ก็จริงๆรู้สึกยินดีทุกครั้งนะครับที่ได้กลับมาที่สยามเซ็นเตอร์เพราะว่า เราร่วมกิจกรรมกับทางสยามเซ็นเตอร์ตั้งแต่ต้นปียันท้ายปีเลย
ครับ
อันนี้ก็เป็นอีเวนต์สุดท้ายของปีของเก่งน้ำปิงด้วยนะครับก็ดีใจมากๆขอบคุณที่แบบเอ็นดูกันแล้วก็ขอขอบคุณทาง Toy Zero Plus ด้วยที่ เอาคอลเลคชันพิเศษแบบ holiday อย่างนี้นะครับมาให้พวกเราได้แบบอยู่ใน moment พิเศษแบบนี้ก็ดีใจมากๆสามารถมาหาซื้อมาเล่นมาถ่ายรูปที่นี่ได้นะครับถึงที่สองกุมภาเลย
ครับ
Toy Zero Plus เขาก็อยู่ยาวๆ
ใช่
พูดถึงของเอ่อแต่ละคนที่ได้มาอันนี้คือเราไปสืบมาหรือว่าเราแบบว่าเปิดมาเลย
โอ้ย
อันนี้เหรอฮะ
พี่ๆเขา พี่ๆเขาเตรียมไว้ให้
อันนี้พี่เขาพี่เขาดูว่า character น่าจะเหมาะ เหมาะกันนะ
ไม่พี่ๆเขาทำการบ้านมากเลยนะเขารู้ว่า เขารู้ว่าตัวที่น้ำปิงชอบคือกระต่ายรู้ว่าตัวที่พี่เก่งชอบคือเป็ดอะไรเงี้ย
ครับ ใช่
ชื่นชมพี่ๆมากแบบว่า detail อะเพราะว่า
detail มาก
ไม่ใช่ทุกที่ที่จะรู้ว่าแบบหรือว่าไปตามดูว่าพวกเราชอบตัวไหนอะไรเงี้ยครับแต่ว่าที่เขาก็แบบ หยิบตัวกระต่ายมาให้น้ำปิงเลยว่าเนี่ยน้องน้ำปิงชอบกระต่ายใช่ไหมแบบหยิบมาให้เนี่ย
ครับ
น่ารัก
พี่เก่งมาเป็นยังไง
ส่วนเก่งก็อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าเก่งเก่งชอบเป็ดอะไรแบบนี้แต่ ด้วยด้วยความที่ตอนนี้พี่เขามีหมีก็เลยแบบเฮ้ยเก่งก็เหมือนหมีเหมือนกันนะ character ก็เลยแบบโอ้ตัวนี้ก็น่ารักเหมือนกันก็เลยหยิบมา
ก็สีขาวเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับนี่เป็นคู่กันน้องมาคู่กัน ครับหมีกับกระต่ายอยู่ด้วยกันได้ ครับ
คิดว่าคอลเลคชันหน้าจะมีเป็ดขึ้นมา
อ่าก็ไม่แน่
หน้าทางแบบว่า Zero Plus
ต้องฝากไว้เนอะเผื่อแบบว่าทางดีไซเนอร์ของแต่ละ
ครับ
ตัวอยากจะแบบมีเป็ดขึ้นมา
ได้เลยค่ะไม่ไม่มี
ทอย Zero Plus X เก่งน้ำปิง
ปัญหา เฮ้ย
นี่
เอางั้นเลยดิ
ก็พูดไปนั้น
อ่าก็อาจอาจเป็นไปได้
พูดไปนั้น
ครับผม
แล้วมีตัวอื่นที่เราชอบไหมคะ
Easter Bunny ครับ
อ่า
Easter Bunny เนี่ยคือเห็นตั้งนานแล้วคือพี่แฟนคลับซื้อมาให้พวกเราบ่อย แต่ว่าเพิ่งรู้ว่าเป็นของที่นี่
ครับ
แล้วเพิ่งรู้ว่าเขาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เป็นผู้ create ใดๆก็ดีใจครับที่แบบได้ร่วมงานกับทางตุ๊กตาที่เราเห็นมาบ่อยๆครับ
อ่า ครับส่วนเก่งชอบพีพีฮะอ่า พีพีมอนเตอร์รู้สึกว่ามันชอบไดโนเสาร์ ครับผมแล้วน้องแบบมีหัวไดโนเสาร์ด้วยข้างหลังสีแดง
มีความแข็งแรงดุดันนะ
อ่า ใช่ฮะเท่ดีครับผม
แต่ตัวข้างในเขาเป็นเด็กนะเหมือนพี่เก่งเป๊ะ
เอ๊ะ เฮ้ยพี่โตแล้วนะ
ข้างในเป็นเด็กมากแล้วแบบใส่ ใส่แบบว่าตัวชุดเป็นดูดูเลย
หลอกว่าเป็นหลอกว่าหลอกว่าน่ากลัวหรอ
หล่อว่าน่ากลัวหรอว่าเข่งขรึมหรอว่าเก๊กหล่อ
พี่โตแล้วจริงๆข้างในแบบพี่ขรึมมาก
ไม่เขาเลยเขาไม่จริงเราคือคนน่ารักหรือเปล่า
ผมเป็นคนเท่เป็นคนขรึม ครับผม
ก็ขึมอยู่ เป็นบางวันเป็นอะไรเป็นบาง moment บาง
อ่ะค่ะแต่ว่าแฟนที่หาของขวัญมาปีใหม่วันนี้ให้มาแบบว่าช้อปปิ้ง
ได้เลยครับก็ นี่เลยครับของขวัญปีใหม่บอกเลยว่า Toys Zero Plus มีให้เลือกหลากหลายคอลเลคชันมากนะครับ แล้วก็ปีหน้าเขาจะมีคอลเลคชันใหม่มาด้วยนะครับ ส่วนใครที่ต้องการที่จะซื้อปีนี้บอกเลยว่าตัว บันนี่ น่ารักมากซื้อไปฝาก หลานไปฝากน้องๆไปฝากครอบครัวได้เลยนะครับผมใช่ฮะ
ใช่ครับ แล้วก็อยากฝากทุกคนว่าสามารถมาที่สยามเซ็นเตอร์นะครับ แล้วก็มาเดินเล่นได้เขาจะมี pop-up ข้างล่างแล้วก็มีโซนถ่ายรูปใดๆนะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้แวะเวียนมาเนาะเพราะว่าเขาจัดบูธจัดอะไรน่ารักมากเลยอะเราก็อยากมาเดินช้อปปิ้งก็ ชวนเพื่อนชวนพี่ชวนน้องนะครับ มาเดินซื้อของได้ปีใหม่ก็จริงๆ art toy เป็นอะไรที่น่ารักเนาะ
ใช่น่ารักมาก
คนให้ก็รู้สึกดีคนได้รับก็ลุ้นไปด้วยว่าจะได้ตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากไว้เป็นไอเดียมาช้อปปิ้งที่ Toys Zero Plus ได้ครับถึงที่สองห้า
เป็นไงบ้างผมผ่าน กีฬาต้องรอด
ครับหกคิวผ่านไปแล้วผมก็เหมือนเดิมฮะผม ผมเข้าสองสี่
เพราะว่ามันยังอยู่ในเมืองหรือเปล่าอะไรอย่าง
ก็อาจจะเป็นไปได้แต่แต่น้องอะหนักน้องแบบ ตีสองตีสามทุกวันอะสามคิว ต้องให้เขาเล่าเป็นไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างคะ
คือตั้งแต่ผม ตั้งแต่นั้นเกิดมาเนี่ย วิ่งว่าการถ่ายทำเขมจิราต้องรอดเนี่ยหกคิวที่ผ่านมาเนี่ยเป็นงานถ่ายทำที่ หนักที่สุดในชีวิตน้ำปิงละ
ร้องไห้เยอะหรือเปล่า
ร้องไห้เยอะ ซีนที่ต้องเข้าค่อนข้างเยอะซีนที่ต้องเข้าค่อนข้างดราม่าค่อนข้างท้าทายอารมณ์แล้วก็บวกกับเรื่องเทคนิคการถ่ายทำบวกกับเรื่องของความละเอียดในการทำที่เราซีนหนึ่งเรา เราทำละเอียดเลยอะเก็บขัดเยอะแล้วก็แบบ ทำได้หลายมุมรวมถึงว่ามันต้องใช้เทคนิคการถ่ายอะไรด้วยเนี่ยก็เลยแบบ อันนี้มันคือแบบที่สุดในชีวิตฉันแล้วสำหรับปีนี้เนี่ย ไอคิวสุดท้ายที่คิวที่หกใช่ไหมครับเพราะว่ามันสามคิวติดใช่ไหมแล้วเราแบบ เริ่มเช้าเริ่มดึกเริ่มเช้าเริ่มดึกติดกันนะแล้วเราแบบ คิดในใจว่าเฮ้ยเราผ่านมาได้หกคิวเนี่ยมันคือ เราเก่งขึ้นพอสมควรเลย
เก่งปิง
เราเก่งปิงขึ้นพอสมควรเลยอ่ะ แล้วเราไม่อยากคิดว่าถ้ามันจบทุกคิวที่เราต้องถ่ายทำเราจะเก่งน้ำปิงไปแค่ไหน
อ่า
แล้วเราก็หวังใจว่าเราจะเก่งน้ำปิงขึ้นเรื่อย
แต่นี่มันแค่แบบ ช่วงแรก
ๆแค่ช่วงแรกแต่ก็ต้องยอมรับว่าช่วงแรกเนี่ยเป็นช่วงที่ตัวเขมจิรา
หนักสุด
หนักสุด คือในใจคิดอยู่ว่า ถ้าฉันไม่เขมจิรานี่ฉันจะรอดไหมเนี่ย แต่คือก็ก็อย่างที่บอกว่ากำลังใจก็ดีครับ
ครับ
ก็เห็นเขามาทำมีไก่ฉีกมาทำอะไรไลฟ์สด กลัวต้องลงต้องรอด
เอองั้นเดี๋ยวขอถามนะหนึ่งในหกให้คิวไหนยากสุด
คิวห้า คิวห้ายากสุดเพราะเป็นน้ำปิงถ่ายคนเดียว แล้วไปต่างจังหวัดด้วย แล้ว เขาเรียกว่าอะไรมันเป็นซีนมันเป็นช่วงเปิดซีรีส์อะครับมันเป็นซีนเปิดซีรีส์ที่เราต้องทำเองก็ได้ให้มันแบบ มันดึงคนอะเอาง่ายๆว่าที่มันก็สำคัญทุกซีนแหละแต่ว่าไอ้ช่วงซีนเปิดมันมันมี detail ที่เขาอะวางไว้ค่อนข้างชัด ผู้กำกับเห็นภาพชัดมากแล้วก็มีความต้องการของเราเราเองก็มีความต้องการของเราที่จะแสดงออกให้มันแบบ ได้ดีที่สุดอะอันไหนถ้าไม่ได้เราเอาใหม่ไม่ได้เราเอาใหม่จนมันแบบได้คัดที่มันแบบ ที่เรารู้สึกว่าเราจะกล้าเปิดให้คนดูในโรงในทีแรกหรืออะไรเงี้ยครับมันแบบ ยากมาก แต่จนไม่มีเวลาไปซื้อของให้ตัวเองเลยอะ ไม่มีเวลาไปซื้อของให้เขาด้วยนะ
แต่มีคนซื้อให้หรือเปล่า แก
ครับผม ใช่ครับผม
เออเพราะว่าแบบทำงานหนักก็มีคนทำข้าวอาหารให้ทานเป็นไงมีไก่ฉีกมันได้ไหมคะ
เพราะมีไก่ฉีกก็ทานได้ไหมครับ
ทานได้ครับทานได้เลย
มีใครต้องไปพบหมอไหม
ทานได้เห็นไหมเขาบอกแล้วอะไรนะ
ไม่มีไม่มีฮะไม่มี
มีใครต้องไปพบหมอไหม
ไม่มี พี่เติ้ลกับเฟิร์สก็บอกอร่อยทุกคนก็บอกอร่อยหมด
เพราะค่อนข้างเป็นเหนียวที่คลีนครับเพราะว่า
Clean no fat no sugar
ไม่มีชูการ์ไม่มีผงชูอะไรเลยคือแบบว่ามัน
ครับผม
ใครเป็นสายคีโตอะไรเงี้ยน่าจะชอบ
อ่า
ใจไง
ใส่ใจมากเลยฮะปกติเราก็กินกินผงนัวกินโซเดียมฉ่ำแต่ว่าวันนี้เขาก็เป็นห่วงเราแล้วก็ได้กินแบบจืดๆนิดนึงแต่ว่าก็ถือว่าเป็นอะไรที่ประทับใจครับเพราะว่าเขาพูดอะไรไว้เขาทำหมดเลย
ใส่ใจ ครับ ครับ
สมการรอคอยนะ
สมการรอคอยจริงๆเขาเขาเลิกตั้งแต่ประมาณบ่ายสามแล้ว แต่เขาไม่กลับเขาก็ไปหาซื้ออะไรมาทำในกองอยู่จนค่ำจนมืดเนาะ
แล้วก็ไลน์ให้แฟนๆได้ชมด้วย
ครับ
ทำถึงมาก
แฟนๆก็คือก็หลอนกัน
กลัวทุกคนบอกทำไม่จริงไงครับก็เลยไลฟ์เลย
แล้วมันเป็นยังไง
ได้ ครับก็ไม่เหมือนที่คิดเลย
แล้วเป็นไงคอมเมนต์กำลังใจจากแฟน
ไม่เหมือนที่คิดคือผมนั่งไถทีทีใช่ไหมเออไปหาสูตรเขาก็บอกว่า
ทีที
แบบสูตรเด็กหออะไรแบบเนี้ยก็เห็นเขาทำง่ายมากคือแบบต้มน้ำแล้วก็ลวกน้ำร้อนแล้วก็เทใส่จานแล้วกินได้เลยแต่พอผมไปทำเส้นมันติดกันมากเลย เออผมไม่รู้จะแก้ไขยังไงก็ก็เลยมีพี่นางมาช่วยครับ
ๆและคิดว่าอะไรคือยากที่สุดลวกเส้นใหญ่
ลวกเส้นนี่แหละมันติดกันแบบโอ้โห ผมนึกว่าหนังกระติกอะ
เราลวกนานเกินไปหรือว่าเราใส่เยอะเกินไป
ผมว่าน่าจะนานเกินไปฮะ ไม่ได้ไปแช่น้ำเย็นด้วย ครับ
แต่ก็อร่อยอยู่เนาะค่ะนะ
อร่อย
อร่อยน้ำมันฉ่ำ
ครับ
เพราะว่าต้อง
เอาเลยบอกทีไง
มันกินด้วยรสชาติไงอ๋อบอกอย่าไปบอกเขาเหรอไม่น้ำมันนิดนึงเพื่อให้มันไม่ติดกันไงครับไม่
นิดเดียวนิดเดียว
นี่เก่งสังเกตเลยนะ
ติดกัน
ครับ
เออแต่ก็ดูจากทรงแล้วมันก็ดูเคลือบทุกเส้นอยู่นะ
เอ้ยมันไม่ติดกัน ลูกเลือกออเดนเต้แต่ว่าติด
เอ อ
ครับ
ฉ่ำเลยก็ก็ ก็จะได้มีพัฒนาการนะครับถ้ามันทำแบบอร่อยเลิศในครั้งแรกอร่อยเลิศกับคุณหลินในครั้งแรกเลยมันจะไม่ได้ไงก็ต้องแบบค่อยๆมี
ครับ
ยังหวังในครั้งต่อไปอีก
หวังอยู่ แม่หวังเราก็หวัง
ไป
ครับ
ครั้งต่อไปยังมีอีกไหมคะ
มีเอ๊ะ รอติดตามครับรอติดตามรอติดตาม
โอ้ยแต่ว่า อยากจะบอกเลยว่าอีกวันหนึ่งเนี่ย
ปวดท้องเหรอคะ
ที่ เราก็ค่อนข้างกังวลว่าอีกวันหนึ่งเพราะเราต้องมีถ่ายต่อครับต้องไป
อ่า
อ่า
ต่างจังหวัดด้วยอะไรด้วย
ครับ
แต่ก็รอดแฮะ ไม่รู้ว่าห้อยพระดีหรืออะไรกินหมี่ไก่ฉีก
รอดรอด
เพราะว่าเราเป็นเทมกีฬาไงเราต้องรอด
ก็ไม่เป็นไรเลย ใช่ไหมล่ะ
ใช่
พ่อครูเขาไม่แกล้งเราหรอก
แล้วพ่อครูได้ชิมหรือเปล่า
ชิมชิมครับ ตอนตอนที่แบบเขาเขานั่งนั่งชิมกันอ่ะที่เก่งให้ชิมอ่ะเก่งก็ชิมด้วยเลย
ชิมแบบไหน
แต่ตอนทำไม่ได้ชิมอ่ะเพราะเก่งรู้ว่ามันออกมาอร่อยอยู่แล้ว
อ้าวเข้าใจเราคิดเราจะมีเมนูต่อไปนะ
ครับ รอติดตามดีกว่าไม่กล้ารับปาก ครับผมอาจจะเป็นเขามาทำให้ผมก็ได้นะ
หรอ
อยากกินอะไรครับ
ครับ เฮ้ยได้ได้หมดเลย น้องทำให้
แล้วถ้าเมนูที่เก่งอยากเมนูอะไรถ้าให้น้องทำให้
ให้ทำให้ก็อาจจะเป็น ข้าวผัดรถไฟ
คืออะไรอะครับ
ไปเปิดดู
ไปเปิดดูข้าวผัดรถไฟ
ผมไม่รู้จักข้าวผัดรถไฟเลยอะครับ
ง่ายง่ายง่าย
จริงๆรู้จักแต่
คือต้องผัดเอาเอาข้าวผัดไปผัดบนรถไฟ
อ๋อ ขอโทษแทนด้วยนะครับคือเติบโตมาด้วยแบบว่าสปาเกตตี้อะ
ๆอ๋อ
แล้วก็แบบแดเนียลวอลลิงตันอะไรเงี้ย
อ๋อ
คือจะให้ทำข้าวผัดรถไฟเนี่ยจะเป็นอะไรที่ยากมากเลยอะครับ
อ๋อ แต่เราสามารถเปิดหาในอินเทอร์เน็ตได้นะคะ
เปิดหาได้ครับแต่ว่าอาจจะต้องทำการบ้านหนักหน่อยเพราะว่าไม่ค่อยถนัดอาหารไทยเท่าไหร่
อ่ะล่าสุดก็แบบว่ามีแบบเลี้ยงภายใน
ครับ
ปกติเหรอคะ
ครับผม
ก็ได้ข่าวว่าแบบว่าสุดเหวี่ยงมากแต่คุณเป็นอะไรบ้าง คุณเป็นอะไร
พูดความจริงไปเลยป่ะพี่เก่งป่ะ
จริงๆผมผมอยากจะแก้ข่าวทุกคนนะคือ จริงๆวันนั้นผมแต่งเป็นคือผมอยากเป็น น้องๆ T-Pop ไง
อ่าและสิ่งที่เราได้คือ
ก็เลยแต่งแต่งเป็นน้องไทยชยานนท์
อ๋อน้องไทยออกมูฟ้าอ่าแล้วแล้วที่ได้เป็นอะไรคะ
ครับใช่เสื้อลายสก๊อตอะไรแบบเนี้ยรองเท้าแตะ แต่สิ่งที่ได้พี่ๆบอกว่าเป็นพี่พี่อะไรนะพี่ไผ่พงศธร
เรารู้จักรู้มันคือไผ่พี่ไผ่พงศธรเลยอะครับ
ครับ
เราก็เลยไม่รู้จะแก้ข่าวยังไงเพราะว่าเสื้อลายสก๊อตมันใช่
ใช่ก็เลย
แต่พอยืนข้างๆเราปุ๊บมันคือถูกต้องมันคือคู่ฮิตคู่ร้องอัลบั้มนั้น
อ๋อ
คือพี่ๆบอกว่าไงเราก็ว่างั้นก็เป็นพี่ไผ่ก็ได้
เราแบบ ก็เป็นพี่ไผ่ก็ได้ก็
แต่จริงๆ fun fact คือเป็นน้องไทยชยานนท์
อ๋อ
ครับผม
ขอโทษแทนพี่เก่งด้วยนะครับน้องไทย
คุณอยากเป็นแบบว่า T-pop idol เหรอคะ
อะไรนะฮะ
อยากเป็นแบบ T-pop idol อะไร
แล้วผมผมก็เมนเต้นเหมือนกันอ่ะ
อ๋อจะรอดูนะคะ
เอา ก็เมนเต้นอีก
สิบสองเนี่ยจะรอดูเมนเต้นเลยนะคะ อ่าน้องปิงนะคะเป็นอะไร
ครับผม
มิงเป็นคือตีมันคืออาชีพในฝันใช่ไหมครับแล้วที่ผ่านมาเราก็ เป็นฝันที่ไม่กล้าฝันหรือว่าเราอยากร้องเพลงที่มันแกรมๆอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบ พี่ตั๊กแตนก็เป็นหนึ่งในตำนานนะครับของลูกทุ่งที่น้ำมิงพอจะได้ฟังมาบ้างนะครับในวัยเด็ก เพราะว่าเราฟังเพลงสากลเยอะ
ตอนที่เราทานสปาเกตตี้ไปด้วยเออ
ใช่ใช่เราก็มีฟังเพลงพี่ตั๊กแตนไปบ้างอะไรเงี้ยครับระหว่างที่เราแบบลวกเส้น แต่ก็ปกติฟังเป็นสากลแต่ว่าเป็นสากลนครซะเยอะ ก็เลยเป็นทีแบบฟังแบบว่าโดยเฉพาะอัลบั้มถนนถนนค้นฝันนะฮะก็เป็นอัลบั้มโปรด
โอ้โห แฟนพันธุ์แท้
ใช่ก็เลยแบบหยิบมามาเลยว่าแบบเฮ้ยมันมันคือ fulfill ในหัวใจว่าเฮ้ยเราเริ่มต้นปีใหม่ด้วยการเป็นพี่ตั๊กแตนอะไรเงี้ย
แล้วทุกคนก็เป็น
ครับ
ทุกคนเรียกทุกคนงงครับแต่ว่าพอเห็นรูปที่เรามาทำ artwork ที่เราตั้งใจทุ่มเทแล้วเนี่ย ทุกคนก็เห็นตรงเห็นดีเห็นงามกันว่าเหมือนมากเพราะว่าเราสั่งทำ
ครับ
โอ้
ปอยปอยผม
มีปอยข้างด้วย
คือเราสั่งปอยผมที่แบบเราวัดขนาดเลยว่าในอัลบั้มเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นปอยที่แบบแหลมๆอยู่แค่ไหนแล้ว
แค่ไหน
ครับ
ตรงนี้จะเป็นปอยหนานิดนึงแล้วองศาในการยืน
ยังไงยังไงมันยืนยังไง
ในการ โอ
โอ้ย
้ คือ เอางี้ว่าองศาในการยืนเขาจะยืนแบบเป็น feel นี้ นี่ แล้วก็แบบ
แบบปลุกอัลบั้มปลุกอัลบั้มเป็นยังไง
ปกอัลบั้มแล้วเป็น feel ถือดอกถืออะไร
อ่า
แต่เราไม่มีดอกเนี่ยจะเป็น
มือมือต้องคว่ำลงด้วยมือต้อง
ก็
มือ
คว่ำใช่
ถือดอก
ข้างหน้าคือคว่ำคว่ำแล้วเป็นแบบนี้
ใช่ใช่มือต้องแบบนี้
เขาอาจจะถือดอกหญ้าในป่าปูนอะไรว่าไปแต่ว่า
ใช่
อ่า
เราไม่มีเราก็เลยไปหักกิ่งไม้บ้านพี่ออฟท่าน
เราไปดอกทิวลิปอะไร
ดอกทิวลิปเราไปหยิบมาจากบ้านพี่ออฟพี่ออฟยังไม่รู้เลย
คือวันนั้นผม ผมเป็น choreograph ไงวันนั้นผมรู้เรื่องแบบ position
เอาง่ายๆว่าไม่มีใครห้ามใครอะครับ
ครับผม
คือเป็นเป็นกันไปเรื่อยๆให้เป็นพี่ไผ่เป็นให้เป็นน้องตั๊กเป็นอะไรไปหมด
ครับ
แต่งงว่าน้ำปิงอุตส่าห์บีบพองานสามรอบว่าพี่เก่งน้ำปิงเป็นตั๊กแตนน้ำปิงเป็นตั๊กแตน เอาไปลงบ้านดำเลยว่าวันนี้พี่ไผ่มากับน้องต่าย คือเรารู้ว่า
มันอาจจะแบบ ใกล้ๆกัน
สับสนไงครับคือ
ตอนรอเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
เราพยายามบอกเลยว่าเมนเราคือตกตกต แต่คุณตกตเนี่ยคือก็เป็นหนึ่งในสมาชิกช่วงนั้นที่โด่งดังเหมือนกันมันอาจจะเกิดความสับสนได้
ครับผม
ก็เกิดจริงๆก็เลยบอกว่าไม่ต้องแก้ข่าวอะไรหรอกก็ปล่อยไปตามนั้นเลย
แล้วของขวัญที่ได้นี่สมกับการรอคอยแล้ว
เฮ้ย
ของขวัญที่ได้จากพี่ออฟอะค่ะ
ผมไม่ได้อะไรเลยวันนั้นน่ะ
แต่ว่ามีการแบ่งให้มีคนขาย
ไม่มีไม่มีใครแบ่ง
ไม่มีใครแบ่งพี่เก่งเลยเหรอคะ
ไม่มีใครแบ่งผมเลยคือผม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 ว่าผมเฮสุดในร้านอ่ะผมเฮดังสุด
แต่
แต่ไม่ได้เลยเลยผมเชียร์ทุกคน ผมไม่ได้เลยเลย
เขามีแบบไอโฟนไอโฟนอะไร
โอ้โห
อืมถามว่า
เยอะเยอะมาก
ถามว่า iPhone iPad อะไรอะมีหมด
ถุงสีส้มสีส้มก็มี
ผมไม่ได้เลยเลย
เราควรทำยังไงดียื่นเลือกไหม
คือผมก็ผมพยายามใช้วิชาผมละ คือผมใช้วิชาแบบที่น้ำปิงเคยสอนมาแบบละครเวทีอะไรแบบเนี้ย ก็พยายามนะผมก็ร้องไห้ร้องไห้แล้วก็ยื่น คิว อาร์โค้ดได้
ร้องไห้แล้ว
อะไรแบบเนี้ย แต่พี่ออฟก็
แล้วเห็นใจไหม
พี่ออฟก็ไม่หลงกลนะครับผม
น้ำปิงว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของเอ่อ มันอาจจะเป็นเรื่องของ พลังงานบางอย่างเพราะว่าช่วงที่ เขาประกาศว่าคนที่ได้พัดลมมือถือเนี่ย
ครับ
เขาตะโกนชื่อน้ำปิงใหญ่เลย ว่าลำโพงเฮ้ยพัดลมเนี่ยพัดลม มี น้ำปิงน้ำปิงโอ้ยอยากให้น้องได้พัดลมยังไงล่ะ
แล้ว
กลัวน้องร้อน
ทีนี้น้องได้พัดลมจริง
รู้สึกยังไงที่คู่เราแบบว่าคู่อื่นเขามีแบบหูฟงหูฟังมี
หูฟังได้ได้ได้เงินได้เงิน่ได้อะไร
ได้ได้เอ ย
ครับ
ทำ
มีโทรศัพท์แบบมีจากบัตรมีเนี่ยมีงงมีเงินคู่เราทั่วไป
กลัวน้องร้อน แบบเมษามีนาเมษาออกกองอะไรแบบเนี้ยกลัวน้องร้อนก็เลยแบบอารมณ์น่าจะเป็นประโยชน์น่าจะแบบติดตัวน้องได้นานที่สุด
หรือว่าเราอยากเป็นแฟน
อยากให้เขาเย็น แล้ว
แล้วเป็นไงคะพอเราได้แฟนไปแล้วเรารู้สึกยังไงคะน้องปิง หมายถึงว่าเราได้พัดลมไปแล้วเรารู้สึกยังไง
เก็บไว้ครับเก็บไว้ไม่อยากให้ไม่ไม่อยากให้ใครใช้อยากใช้เอง
อ่า
อ๋อวิธีใช้ใช้ยังไงอะคะ ถ้าเรามีแฟนเราต้องใช้ยังไงคะ
กดเปิดฮะแล้วก็เป่าแล้วก็จะสบายใจ
อ๋อ
แต่น้ำปิงว่านะส่วนหนึ่ง เป็นเพราะว่าเราแต่งตัวแบบธีมนั้นด้วยอ่ะ คืออย่างอย่างอย่างที่ตะแตนพี่ไผ่พงศธรเนี่ยเขาเก่งเขาสู้ชีวิตไงครับ มันได้อะไรมายากเหลือเกินมันไม่ค่อยมีลาภลอยเท่าไหร่ ก็เลยไม่ได้เงินได้อะไรเขาแต่มันได้หมื่นนึงนะ
อ่าเราไม่แบ่งพี่เก่งเหรอ
ได้เงินก้อนนึง นะครับ
ไม่แบ่งพี่เก่งเหรอ
เขาได้เยอะแล้วคนเนี้ย
ไม่ได้อะไรเลย
เราแล้วพี่เก่งอยากได้อะไรล่ะคะอยากได้แฟนไหมคะอ๋อเป็นอยากได้พัดลมไหม
อะไรนะ จริงอยากได้ iPad ไว้แบบอ่านบท
อ๋อ อันนี้ต้องบอกพี่อ๋อขอพูดไม่ได้หรอก
มันไม่ได้
จริงๆถ้าได้ก็ถ้าได้ก็อยากจะแบ่งเขาใช้อยู่แต่ไม่ได้นี่แหละทำไงอ่ะ
อ๋อ
มีพี่ๆคนไหนแจก iPad ไหมครับ
อ๋อ
หรืออยากจ้างพวกเราไปเล่น
อ่ะอันนี้ก็ต้องรอดูว่ายังไง
ครับ
อ่ะแล้วปีใหม่ปีนี้
ครับผม
เขาดาวที่ไหนคะเตรียมเขาดาวที่ไหนหรือเปล่า
ปีใหม่ปีนี้เหรอฮะ ปีนี้น้องกลับบ้านผมก็กลับบ้าน
เราก็ตามได้นะคะมันก็แค่แม่ฮ่องสอนเอง
อะไรนะฮะ อะไรนะ
เราก็ไปได้มันก็แค่แม่ฮ่องสอนเอง
โอ้โห
ก็ไปได้ไหมล่ะ
ไปได้ไปได้ไปได้
เดี๋ยวนี้แบบการจราจรเขา
เขายังไปได้เลย
อะไรนะครับ
ก็เออ
คนอื่นแค่ญี่ปุ่นยังหน้าปากซอยเลยเราแค่แม่ฮ่องสอนเอง
ไปได้ไปได้
จริงๆก็ ถามว่าไปได้ไหมมันก็ได้แหละแต่ว่าก็ห่างๆกันบ้างก็ก็ก็ได้เหมือนกัน
อันนี้คือพูดเพื่ออะไรคะ
คือกลัวกลัวเขา ไม่คือศึกษาแล้วคือไปไปดูดวงมาหมอดูก็ทักว่า
ครับ
อย่าเพิ่งอยู่ใกล้คนที่เราสนิทมากตรงนี้
อ่
มันต้องห่างให้เกิด
ให้ห่างๆกัน
า
แรง
บ้าง
คิดถึง
เพื่อเกิดแรงแมกเนต
แรงดึงดูดแรงดึงดูด
อ๋อมันยืดก่อนนะแล้วมันก็
นึกออกไหมว่า นึกออกไหมว่าเวลาที่เราเล่นบูมเมอแรงเราเวี้ยงไปเนี่ยเราเวี้ยงไกลมันกลับมาแรงนะ
อ๋อ
เออใช่ไหมล่ะพอสิ้นปีปุ๊บเราเวี้ยงไปเราห่างกันปุ๊บกลับมาปีใหม่ใกล้ปึ้งดัง
และ อ่
อ๋อ
นี่เป็นหลักวิทยาศาสตร์ผสมกับหลักดาราศาสตร์นะครับต้องต้องรอดูว่ามันจะเห็นผลไหมแต่ว่า
า ครับ
เก่งงงอยู่นะตอนนี้ ติดตามอยู่ มีแมลงเหมือนมันกัดเสื้อไหม
เป็น feel เป็น feel เวี้ยงไปเลยห่างกันแป๊บนึงแต่มันม้วนกลับมาเจอกันอยู่
ครับ
อ่า
แล้ว
งั้นหน่อยวันที่สองแล้วติดตาม
ครับ
เดือนสามที่สิบสองเราจะได้เห็นอะไรจากเก่งน้ำปิงคะ
อุ้ยอ่าจะได้เห็นเก่งน้ำปิงเล่นใหญ่พอสมควร
เอาอีกเหรอ
เล่นใหญ่นี่อาจจะ
แต่ตรงปกใช่ไหม
อาจจะบอกไม่ได้ว่าใหญ่ในเรื่องไหน อ่า ต้องรอดูต้องรอ
ละครคุณธรรมหรือเปล่าเก่งชอบ
อะไรนะครับ
ละครคุณธรรมหรือเปล่าเก่งชอบ
ต้องลองเดาๆดูว่าเก่งน้ำปิงจะมาในช่องไหนครับผมแต่รับรองว่าทุกคนทุกคนทุกคนเต็มที่ครับ
แล้วเพลงล่ะคะจะโชว์พลังเสียงหรือเปล่า
อุ้ยก็ น้ำปิงเขาแบบ main vocal อยู่แล้ว รับรองว่า
อ๋อพี่ลืมไปว่าพี่เก่งเป็น main dance
main dance main dance ใช่ครับ
คือจริงๆคิดว่าเราอาจจะไม่โชว์พลังเสียงมากเท่าไหร่ครับเพราะว่า เพราะว่าเราให้เกียรติที่เราในฐานะ main dance เราอาจจะมาเป็นเพลงเต้นเยอะๆเลยอะไรเงี้ยครับ
อ่า
อาจจะเป็น feel แบบ คือเป็น feel Afro ดนตรี Afro อะไรเงี้ยครับที่เป็นแบบว่า
Afro
ให้คนฮิปฮอปแบบ B-boy อะไรอย่างเงี้ย
ฮิปฮอปด้วยอะไรด้วยผสมกันเลย
ฉีกเสื้อไปเลย เออ
ทำได้ไหมครับ main dance
อะไรนะ
main dance ทำได้ไหม
ฉีกเสื้อเหรอเอ้ยอันนี้เก็บไว้ก่อน
อ่า
เก็บไว้ก่อนครับ
ก็รอรอดูแล้วกันครับคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ ที่หลายๆคนน่าจะ น่าจะชอบ
ครับ
พยายามเลือก signature ของคู่เก่งน้ำปิงมาใช้แล้วก็พยายาม พยายามนำเสนอจุดเด่นของแต่ละคนนะครับอย่างบางคนร้องอย่างเราร้องเก่งเก่งเต้นเก่งอะไรเงี้ย ก็มีโชว์มีโชว์อะไรให้ดูแลเนาะก็รอดูครับ
ครับ
ให้แฟนๆรอติดลุ้นเนอะอ่ะสุดท้ายแล้วให้อวยพรแฟนๆหน่อยปีใหม่
ได้เลยครับก็ขออวยพรพี่ๆทุกคนนะครับพี่ๆนักข่าวทุกคนรวมถึงพี่ๆแฟนๆทุกคนนะครับผมก็ปีใหม่ปีนี้ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะครับผมร่ำรวยเฮงๆเฮงเป็นปีแห่งการเริ่มต้นที่ดีนะครับผม Happy New Year ครับ
ครับก็ ขอขอบคุณนะครับตลอดปีที่ผ่านมาที่ อันดับแรกขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนที่รักแล้วก็เอ็นดูน้ำปิงนะครับเก่งน้ำปิงก็ได้สัมภาษณ์กันบ่อยได้คุยเล่นกันบ่อยก็เป็นปีที่น่ารักมากๆแล้วก็ดีใจมากๆแล้วก็ขอขอบคุณในแฟนๆทุกคนนะครับที่ support เก่งน้ำปิงตลอดทั้งปีเลยแล้วก็ขอให้อวยพรให้ปีใหม่นะครับเป็นปีที่
ครับ
เป็นปีที่ดีของทุกคนคิดอะไรไว้ก็ขอให้สมปรารถนานะครับใครที่อยากทำสิ่งต่างๆใดๆก็ขอให้เป็นไปตามที่หวังนะแบบว่าเจอคนที่น่ารักนะครับแล้วก็มีรอยยิ้มเยอะๆครับปีหน้าก็ยังอยู่ด้วยกันอีกปีนึงเนาะ
อีกไปด้วยกันนะคะ
จะได้ดูเขมจิราด้วยกันเนาะ
เก่งน้ำปิงไปด้วยกันครับ
ครับเก่งน้ำปิงไปเรื่อยๆครับ
เออโอเคค่ะ
ขอบคุณครัับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคร บ
ได้ฮะ
บอกได้ วันนี้นะคะ
ข้างบนด้วยค่ะ เห็นเองข้างบนค่ะ
นะนะ น้ำปิ้งน้ำปิ้งต้องมีลูกต้องมีนะ สีแดงไหนครับ เก่งครับต้องมีครับ ขอตรงนี้ด้วยนะคะ อยากรู้เลยแต่ได้นะคะ